บทที่ 7 ลิสต์สิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน บางทีเครื่องมือในการบริหารจัดการเวลาที่ดีที่สุดก็คือการทำรายการวันต่อวัน เพื่อให้คุณนั้นได้เห็นพิมพ์เขียวของการทำงานในแต่ละวันอย่างชัดเจน คนที่บริหารจัดการเวลาได้ดีส่วนใหญ่ มักจะคิดและก็เขียนรายละเอียดลงบนกระดาษ และก็ใช้แผนในแต่ละวัน เหมือนที่นักบินใช้ลิสต์รายการโดยการเช็คให้ครบถ้วนก่อนที่จะออกบิน ผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จก็จะใช้เวลาเล็กน้อยเพื่อสร้างรายการสิ่งที่ต้องทำขึ้นมา ก่อนที่จะเริ่มต้นทำงานในแต่ละวัน เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการทำรายการก็คือช่วงก่อนนอน เพื่อที่ให้จิตใต้สำนึกเนี่ยสามารถทำตามรายการระหว่างที่คุณนอนหลับได้ เมื่อคุณตื่นเช้าขึ้นมา คุณก็จะได้มีไอเดียอะไรใหม่ๆจากภายในที่จะช่วยให้คุณทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในรายการสิ่งที่ต้องทำได้สำเร็จ ในตอนท้ายของแต่ละวัน สิ่งสุดท้ายที่ควรทำก็คือ วางแผนสำหรับวันต่อไป ผลจากการศึกษาจากนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากกว่า 50 คนพบว่า 49 คนกล่าวว่าระบบการจัดการเวลาที่ดีที่สุดที่พวกเขาค้นพบก็คือ การเขียนทุกอย่างลงบนกระดาษก่อนที่จะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง หลายคนมักจะนอนพลิกตัวไปมาในตอนกลางคืน เพราะว่าพยายามที่จะไม่ลืมว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้าง แต่ถ้าคุณเขียนลิสต์ขึ้นมาก่อนที่จะนอน เขียนทุกอย่างเลยที่ตั้งใจว่าจะทำในวันถัดไป คุณก็จะหลับสบายได้มากขึ้น และก็ตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น ตามที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการเวลาได้กล่าวเอาไว้ว่า เราจะใช้เวลาราว 20 นาทีเพื่อเขียนรายการออกมาในแต่ละวัน แต่รายการนี้จะช่วยประหยัดเวลาไปได้ 10 เท่า ดังนั้นเพื่อให้ได้ผลงานมากขึ้น ให้ใช้เวลาสัก 12 นาทีในการเขียนลิสต์ นั่นก็หมายความว่ามันจะช่วยประหยัดเวลาในแต่ละวันของคุณไปได้ 120 นาทีหรือว่า 2 ชั่วโมงเลยทีเดียวเมื่อคุณเริ่มงานจริงๆ เมื่อคุณทำลิสต์สำหรับทุกอย่างที่คุณวางแผนเอาไว้ในวันรุ่งขึ้นแล้วก็ให้จัดการรายการนั้นตามลำดับวิธีของ A B C D E ตามกิจกรรมของคุณ คำที่สำคัญที่สุดในการจัดการเวลาก็คือตามลำดับ คุณจะต้องเริ่มด้วยงานที่มีความสำคัญมากที่สุดไปหาน้อยที่สุด เริ่มต้นด้วยการเขียนลิสต์ทุกสิ่งที่คุณต้องทำในวันรุ่งขึ้น จากนั้นก็เขียนตัวอักษร A B C D E เอาไว้ด้านหน้าของแต่ละรายการ รายการที่ทำเครื่องหมายเป็นสิ่งที่คุณต้องทำ มันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญและก็มีผลกระทบอย่างรุนแรงทั้งการทำหรือไม่ได้ทำมัน ก็ให้ใส่ A ไว้ข้างหน้างานเหล่านั้นและกิจกรรมที่คุณต้องทำให้สำเร็จในวันนั้น ส่วนรายการ B ก็เป็นสิ่งที่คุณควรจะทำ มันมีผลกระทบที่รุนแรงสำหรับการทำหรือไม่ทำ แต่ไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับรายการ A กฎก็คือว่าคุณต้องไม่ทำกิจกรรม B เมื่อยังมีกิจกรรม A ค้างอยู่ กิจกรรม C ก็คือสิ่งที่ทำได้ก็ดี แต่มันไม่ได้มีผลกระทบ ไม่ว่าจะในทางบวกหรือว่าทางลบอย่างเช่น การพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน การดื่มกาแฟสักแก้ว การเช็คอีเมล มันก็เป็นสิ่งที่ทำได้ดี ใช่ไหม ไม่ใช่ พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ทำก็ดี ไม่ทำก็ดี ดีกว่า แต่ไม่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ สิ่งเหล่านี้มันก็แทบจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับประสิทธิภาพในการทำงานของคุณเลย มีคนประมาณการไว้ว่า กว่า50%ของเวลาทำงาน จะถูกใช้ไปกับกิจกรรม C ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไร มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจหรือว่าการทำงานเลย คนเราแต่ละคนก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะนิสัยส่วนตัว คนที่ประสบความสำเร็จจะมีลักษณะนิสัยที่ดี และทำให้พวกเขาเป็นสุดยอดคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ จะมีลักษณะที่ไม่ดี และก็สิ่งเหล่านั้นก็จะมาครอบงำชีวิตของเขาได้ในที่สุด หลายคนก็ติดนิสัยเมื่อมาทำงาน ก็จะเริ่มต้นทำกิจกรรมต่างๆที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ในทันที ทำกิจกรรมต่างๆที่มีมูลค่าน้อยหรือว่าไม่มีมูลค่า บางคนก็อาจจะมองหาเพื่อนคุยเล่น อ่านหนังสือพิมพ์ เช็คอีเมล ชงกาแฟ รอเวลาให้มันผ่านไป เล่น Facebook เล่น LINE ดู YouTube นู่นนี่นั่น ระหว่างการทำงาน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรซ้ำๆ มันก็จะกลายเป็นนิสัยและก็ความเคยชิน เรื่องที่แย่ก็คือ คนส่วนใหญ่มักจะเอาแต่สร้างนิสัยแย่ๆ ทำให้ตัวเองเสียเวลาไปกับกิจกรรมที่มันไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับธุรกิจหรือว่าอาชีพของตัวเองเลย อย่าปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณเป็นอันขาด จงทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ กลับไปที่วิธี A B C D E และก็มาต่อกิจกรรม D กิจกรรม D ก็คืออะไรก็ตาม ที่คุณสามารถจัดการแจกจ่ายให้คนอื่นทำได้ กฎก็คือว่าคุณจะต้องจัดสรรทุกอย่างที่คุณสามารถทำได้ โดยแจกจ่ายให้กับคนอื่นๆทำเพื่อให้คุณนั้นมีเวลามากขึ้น เพื่อที่จะทำกิจกรรม A เนื่องจากเมื่อคุณทำกิจกรรม A แล้วมันสำเร็จ มันก็จะส่งผลสำคัญที่สุดในหน้าที่การงานของคุณ ส่วนกิจกรรม E มันเป็นอะไรที่คุณต้องตัดทิ้งไปเลย คุณจะสามารถบริหารจัดการเวลาได้อย่างอยู่หมัด เมื่อคุณต้องเริ่มจากการหยุดทำอะไรที่ไม่จำเป็น มันเป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคนที่จะหลุดเข้าไปอยู่ในพื้นที่สบายหรือว่า comfort zone ไม่ว่าจะในการทำงานหรือว่าเส้นทางอาชีพ พวกเขาจะทำงานตามสบายสบายๆตามแบบฉบับของพวกเขาเอง แม้ว่าจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นก็ตาม พวกเขาก็ยังคงทำงานในสิ่งที่มันไม่จำเป็นต้องทำ เหมือนกับอาจจะมอบหมายให้คนอื่นทำแทนก็ได้ หรือคนอื่นทำอาจจะดีกว่าตัวเองทำก็ได้ด้วยซ้ำลองถามตัวเองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่ทำกิจกรรมเหล่านั้นเลย ถ้ามันไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายอะไรในงานของคุณ มันก็ควรที่จะถูกตัดทิ้งไปเป็นอันดับแรก อย่าทำอะไรก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในรายการของคุณ ถ้ามีงานหรือว่ามีโครงการใหม่เกิดขึ้น ก็ให้เขียนมันลงในรายการของคุณ แล้วก็กำหนดลำดับความสำคัญให้มันก่อน ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นการทำมัน หากคุณไม่ได้เขียนความคิดและกิจกรรมใหม่ๆ และแทนที่จะทำรายการที่ต้องทำอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณก็จะสูญเสียการควบคุมเวลาในแต่ละวันของคุณไปอย่างรวดเร็ว และก็สุดท้ายการใช้เวลาส่วนใหญ่ อาจจะหมดไปกับกิจกรรมที่มันไม่ได้มีคุณภาพ และก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลย การมีระบบการบริหารจัดการเวลา มันดีกว่าไม่มีระบบอะไรเลย ก็มีแอปพลิเคชันสำหรับสมาร์ทโฟนเยอะแยะมากมายเลยที่จะช่วยให้คุณนั้นบริหารจัดการเวลาของคุณได้ มีระบบบริหารจัดการเวลาที่คุณสามารถติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ของคุณ คุณก็สามารถเขียนระบบการจัดการที่คุณจะสามารถถือติดตัวไปไหนมาไหนได้ แล้วก็คอยอัปเดตมันตลอดเวลา จำเอาไว้ว่าในโลกของการทำงาน สิ่งเดียวที่คุณต้องขายก็คือเวลาของคุณ ให้แน่ใจว่าคุณใช้เวลาของคุณไปกับสิ่งที่มีค่ามากที่สุด และก็มีความสำคัญที่คุณสามารถทำได้ เพื่อให้ผลงานที่สำคัญที่สุดกับธุรกิจของคุณ เช่นเดียวกับที่คุณจำเป็นที่ต้องทำรายการที่ต้องทำเพื่อให้คุณนั้นผ่านวันที่วุ่นวายไปได้ แต่คุณก็ต้องการรายการในสิ่งที่คุณต้องการไม่ต้องทำ เพื่อให้คุณนั้นอยู่ในลู่ทางที่ถูกต้องเช่นกัน สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นอะไรที่คุณต้องตัดสินใจล่วงหน้าว่าคุณจะไม่ทำมัน ไม่ว่าอยู่ดีๆมันจะเด้งขึ้นมาก็ตาม เหมือนที่แนนซี่ เกเรนเคยกล่าวเอาไว้ว่า เพียงแค่บอกว่าไม่ แค่บอกว่าปฏิเสธ บอกปฏิเสธกับกิจกรรมที่มันไม่ได้ส่งผลสูงสุดต่อการใช้เวลาของคุณ คำว่าไม่ มันเป็นคำที่ช่วยประหยัดเวลาได้ดีที่สุดในโลกของการจัดการเวลา โปรดจำไว้ว่า คนคือสิ่งมีชีวิตที่ใช้เวลาฟุ่มเฟือยได้มากที่สุด เมื่อมีคนถามคุณว่า คุณจะทำอะไรบางอย่าง หรือว่าช่วยพวกเขาได้ไหม ก็ให้ถามตัวเองว่า นี่จะเป็นการใช้เวลาที่มีค่าของฉันในตอนนี้ใช่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ คุณก็สามารถตอบได้เลยว่า ขอคิดดูก่อน แล้วก็ดูตารางเวลาก่อน แล้วจะตอบได้ว่าได้หรือไม่ โปรดจำเอาไว้ว่าคุณสามารถบริหารจัดการเวลาของคุณได้ ถ้าคุณหยุดทำสิ่งที่มีค่าน้อย ให้ฝึกพูดปฏิเสธบ่อยๆ และในเวลาไม่นาน คุณก็จะสามารถควบคุมเวลาของตัวเองได้อย่างอยู่หมัด บทที่ 8 การจัดลำดับความสำคัญ ในบทก่อนหน้านี้ก็คืออธิบายไปแล้วในเรื่องของวิธีการแบบ ABCD ใช่ไหม ทีนี้จะมาพูดถึงหลักการของพาเรโตกันบ้าง คือปี 1895 เนี่ยมีนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งเป็นชาวอิตาเลียนชื่อว่าวิลเฟรโด พาเรโต ก็ได้ข้อสรุปว่า กฎ 20-80 ก็ดูเหมือนว่าจะนำไปใช้กับเงิน ทรัพย์สิน และก็การสะสมความมั่งคั่งได้ในทุกๆสังคม หลังจากการวิจัยอย่างยาวนานหลายปีเขาก็พบว่า20%ของบุคคลและครอบครัวที่เขาเรียกว่าจำนวนน้อยที่สำคัญเป็นผู้ถือครอบครองความมั่งคั่งและก็ทรัพย์สินทั่วยุโรปถึง80%กฎ 80-20 ก็ดูเหมือนกับว่าจะนำไปใช้ได้เกือบทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานและก็ความรับผิดชอบ นั่นคือ20%ของงานที่คุณทำจะคิดเป็น80%ของมูลค่าของทุกงานที่คุณทำ ปีเตอร์ ดรักเกอร์ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า กฎ 90-10 โดยบอกว่าบางครั้ง10%ของงานที่คุณทำก็จะคิดเป็น90%ของมูลค่าด้วยซ้ำไป เมื่อคุณเริ่มต้นในแต่ละวันด้วยรายการงานและก็ความรับผิดชอบของคุณ ก่อนที่จะเริ่มทำงานก็ให้ดูรายการอย่างรวดเร็ว แล้วก็เลือกงานที่สำคัญที่สุด 20% ที่มันมีความหมายต่อการบรรลุเป้าหมายที่สำคัญที่สุด และวัตถุประสงค์ของคุณ ถ้าหากว่าคุณมีรายชื่อของ 10 รายการที่ต้องทำให้เสร็จใน 1 วัน นั่นก็หมายความว่ามี 2 รายการจากทั้งหมดที่จะมีค่ามากกว่าการทำข้ออื่นๆรวมกัน ความสามารถในการระบุทั้ง2รายการได้อย่างชัดเจน และลงมือจัดการพวกมันก่อนที่จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จในอาชีพของคุณอย่างแท้จริง ต่อมาเรื่องของการสร้างแรงกดดัน เทคนิคการสร้างแรงกดดันนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่คุณสามารถใช้สำหรับการตั้งค่าลำดับความสำคัญ ก็ให้สร้างแผนในแต่ละวันขึ้นมา แล้วถามตัวเองว่า ถ้าเราน่ะถูกเรียกตัวไปที่อื่นสักเดือนหนึ่ง เริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลย กิจกรรมใดในรายการนี้ที่เราจะต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนที่เราจะออกจากเมืองไป อยากจะบอกว่าศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการจัดการเวลาและการทำงานของคนในปัจจุบันก็คือการให้ความสำคัญกับปัจจัยรอง เพราะว่าแนวโน้มตามธรรมชาติของแต่ละบุคคล มักจะปฏิบัติตามเส้นทางที่กดดันน้อย และก็อยู่ในพื้นที่สบายๆ มันเป็นเรื่องปกติที่หลายคนจะเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆ ง่ายๆ สนุก ซึ่งมันก็มักจะเป็นงานที่ไม่ค่อยสำคัญ แต่กลับถูกเลือกทำเป็นกิจกรรมแรกในแต่ละวัน แต่เรื่องที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ สิ่งที่คุณเริ่มต้นทำสิ่งแรกของวัน จะกลายเป็นรูปแบบของสิ่งที่คุณจะทำต่อไปในอีกหลายชั่วโมงข้างหน้า และที่สุดแล้ว ตอนสิ้นสุดวัน คุณก็อาจจะพบว่าคุณใช้เวลาในการทำงานที่มีค่าไป ใช้เวลาไปกับงานที่แทบไม่ได้มีความสำคัญ ไม่ได้มีความหมาย แล้วก็คุณก็ไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้เกิดมูลค่าที่แท้จริงขึ้นเลย อีกเทคนิคหนึ่งที่คุณสามารถใช้ได้ก็คือ การสมมุติเล่นๆว่า คุณมาทำงานในเช้าวันจันทร์ และเจ้านายของคุณมาหาคุณพร้อมกับภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ก็คือว่าเขาเนี่ยได้รับรางวัลเป็นวันหยุดสำหรับ2คนพร้อมกับตั๋วเครื่องบินชั้น First Class เพื่อไปเที่ยวที่รีสอร์ทแสนสวย แต่ปัญหาของเขาก็คือเขายุ่งเกินกว่าที่จะรับรางวัลนี้ได้ แต่มันถูกลงวันที่ไว้เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็ต้องใช้สิทธิ์ในวันพรุ่งนี้เช้าเลย เจ้านายของคุณก็เลยทำข้อตกลงกับคุณ ถ้าคุณสามารถจัดการงานสำเร็จทั้งหมดให้เสร็จภายในวันจันทร์ เขาจะให้คุณแล้วก็ภรรยาหรือว่าสามีของคุณไปเที่ยวแทนในทริปฟรีที่ยอดเยี่ยมนี้ เอาล่ะ ถ้าหากว่าคุณมีแรงจูงใจแบบนี้คุณจะทำยังไง คุณอาจจะประหลาดใจเมื่อพบว่าคุณสามารถทำงานทั้งหมดให้เสร็จสิ้นได้ภายในวันเดียว คุณอาจจะทำงานหลักๆร้อยละ 20 ที่มันมีความสำคัญได้เสร็จทั้งหมด ทั้งที่เดิมเนี่ย คุณวางแผนจะทำให้เสร็จทั้งหมดภายใน 1 สัปดาห์ ด้วยแรงจูงใจแบบนี้คุณจะไม่ต้องเสียแม้แต่นาทีเดียว คุณจะไม่มีเวลาเลยสักนิดสำหรับการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน คุณจะเริ่มงานสำคัญแต่เช้า และก็ทำยาวไปจนถึงช่วงพักดื่มกาแฟและก็อาหารกลางวัน มีสมาธิที่จดจ่อกับการเก็บงานบนโต๊ะ ก็โดยเฉพาะงานที่สำคัญหลักๆ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในองค์กรของคุณภายในชั่วข้ามคืนเลย นี่คือการฝึกฝนที่ดีสำหรับคุณเพื่อฝึกตัวเอง และสิ่งนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความจริงว่า ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของคุณส่วนใหญ่ที่จริงแล้ว มันเป็นเรื่องของทางเลือกทั้งนั้น ด้วยแรงจูงใจที่มากพอ คุณจะประหลาดใจที่คุณทำงานได้มากกว่าเดิมอย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องต่อมาถ้าเกิดว่าคุณทำรายการของสิ่งที่คุณต้องทำในเดือนนั้น มันอาจจะรวมเป็น 20 30 หรือว่า 40 งานและหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าคุณตรวจสอบรายการอย่างระมัดระวังทีละรายการ คุณก็จะพบว่ามีเพียง 3 รายการในบัญชีทั้งหมดที่คิดเป็นร้อยละ 90 ของที่มีค่าต่อธุรกิจของคุณ คุณจะต้องกำหนด 3 สิ่งหลักของคุณ คือมันไม่ยากเลย ก็ให้คุณนั้นทำรายการทั้งหมดของคุณ แล้วก็รวมถึงความรับผิดชอบจากวันแรกของเดือน วันที่ผ่านมา แล้วก็ตลอดทั้งปีด้วย จากนั้นตอบคำถามต่อไปนี้ข้อแรกก็คือ คุณจะต้องถามตัวเองว่า ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำได้เพียงอย่างเดียวจากสิ่งทั้งหมดที่คุณต้องทำ คุณจะเลือกทำกิจกรรมไหน คุณจะเลือกทำกิจกรรมไหนที่มันจะส่งผลต่อธุรกิจของคุณมากที่สุด งานที่สำคัญที่สุดของคุณก็คืองานที่ทำแล้วมันส่งผลต่อธุรกิจของคุณมากที่สุด คุณต้องคิดดีๆ คิดดีๆ เดี๋ยวมันจะออกมาในหัวเอง ข้อ2ก็คือ ถ้าสามารถทำ2สิ่งจากทั้งหมดได้เนี่ยมีรายการเยอะมากมาย แต่คุณเลือกทำได้แค่2อย่าง กิจกรรมไหนมันเป็นอันดับ2ที่มันจะส่งผลต่อธุรกิจมากที่สุด ข้อ3ก็คือ แล้วถ้าฉันเลือกทำได้3อย่างจากรายการทั้งหมด อะไรเป็นกิจกรรมที่3ที่มันสร้างคุณค่าต่อธุรกิจได้มากที่สุด เมื่อวิเคราะห์คำตอบของตัวคุณเองแล้วคุณก็จะได้เห็นชัดเจนว่า มีเพียง3สิ่งจากรายการที่มีค่ามากที่สุด การเริ่มต้นและจบงานเหล่านี้มันมีความสำคัญมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ นี่คือจุดสำคัญ ถ้าคุณไม่รู้คำตอบสำหรับคำถามนี้นั่นก็หมายถึงว่า คุณกำลังเผชิญกับปัญหาหนักแล้ว คุณกำลังอยู่ในอันตราย จากการสูญเสียเวลาและก็ชีวิตของคุณไปในที่ทำงานของคุณ ถ้าหากว่าคุณไม่รู้คำตอบสำหรับคำถาม3ข้อนี้นั่นก็หมายถึงการที่คุณมักจะจบแต่ละวันด้วยการทำงานมูลค่าที่ต่ำกว่า และมักจะไม่มีกิจกรรมที่มีมูลค่าเลย ถ้าหากว่าคุณมีความไม่ชัดเจนด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม ให้ลองไปหาเจ้านายก็ได้ถามเขาดูว่าสิ่งที่เจ้านายคิดว่าสำคัญที่สุด3อย่างที่คุณทำแล้ว จะส่งผลต่องานมากที่สุดคืออะไร จากนั้นก็ลองถามเพื่อนร่วมงาน หรือว่าภรรยาหรือว่าสามีของคุณก็ได้ แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องรู้คำตอบของคำถาม3ข้อนี้นะคะ เมื่อคุณมีความชัดเจน เมื่อคุณมีความชัดเจนเกี่ยวกับ3สิ่งที่พูดไป คุณต้องช่วยลูกน้องของคุณ ให้ได้รับความชัดเจนเช่นเดียวกันในเรื่องของ3สิ่งหลักๆ คือไม่มีกิจกรรมอะไรที่จะดีไปกว่าการทำให้ลูกน้องของคุณชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พวกเขาควรทำเพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณค่ามากที่สุดในธุรกิจของคุณ ในแผนกหรือว่าองค์กรที่มีการบริหารจัดการที่ดี พนักงานจะต้องรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พวกเขาจะต้องทำคืออะไร ในขณะเดียวกันพนักงานทุกคนจะต้องรู้ถึงหน้าที่หลัก3อย่างของคนอื่นในแต่ละวัน ทุกๆคนควรจะทำงานทั้งงานส่วนตัว และก็งานส่วนตัวในที่ทำงานนะ และก็งานส่วนรวมเกี่ยวกับคนอื่นด้วย เพื่อให้สิ่งหลักไม่ว่าจะเป็นหนึ่งอย่างหรือว่ามากกว่าของแต่ละคนก็สามารถทำได้สำเร็จลุล่วงได้เช่นกัน ก่อนที่จะเริ่มการทำงานในแต่ละวันก็ให้ใช้เวลาในการคิดอย่างช้าๆ เลือกงานที่สำคัญที่สุดของคุณ จากนั้นก็ให้ลงมือทำงานนั้นโดยไม่ไขว้เขว